สวัสดีค่ะ วันนี้ kru.cherry นะคะ จะมาสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเรียนต่อจากเมื่อชั่วโมงคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับแบบอย่างของการทำความดีนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแบบอย่างของการทำความดีเนี่ยคุณครูได้ยกไป2ข้อนะคะ คืออะไรบ้าง พุทธสาวกและก็ชาดกนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็มาเรียนแบบอย่างการทำความดีอีกหนึ่งข้อก็คือ ชาวพุทธตัวอย่างนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวพุทธตัวอย่างในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธนะคะ ก็คือเป็นชาวพุทธเนี่ยเป็นแบบอย่างทางศีลธรรมนั่นเองนะคะ จะเป็นใครไปดูกัน นี่นะคะ ก็คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นักเรียนมาอ่านพร้อมครูช้าๆนะคะ อ่านต่อเลย กรมหลวงวชิรญาณสังวร วชิราลงกรณ ราชาภินิจกรม มนาจารย์ สุขุมธรรมวิธานธรรมรงค์ อริยวงศาคต ญาณวิมล กมลสังฆปรินายก ว้าว ทำไมชื่อมันยาวขนาดนี้ นักเรียนสงสัยใช่ไหมคะ ก็เป็นชื่อเป็นยศ เป็นตำแหน่งของสมเด็จพระสังฆราชเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อจริงๆสั้นๆแล้วนะคะ ของท่านก็คือ ชื่อเจริญสุวัฒโนนั่นเองนะคะทีนี้สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนี่ยเป็นองค์ที่ 19 แล้วเนาะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านเนี่ย ได้ให้ยกตัวอย่างเพราะว่าท่านเป็นผู้ใฝ่พระทัยในการศึกษาวิชาการต่างๆนะคะ มีความรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งก็จะมีผลงานด้านต่างๆนะคะ เช่น เผยแพร่พุทธศาสนานะคะ ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ทรงงานนิพนธ์ตำราต่างๆ ทรงงานนิพนธ์หมายความว่าแต่งตำรานั่นเองนะคะ ตำราต่างๆขึ้นมานั่นเองเนาะ ต่อไปทรงเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธตามพุทธปณิธานนะคะ ทั้ง 4 ประการพุทธทั้ง 4 ประการเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ 1. ทรง ศึกษาพระธรรมต่างๆนะคะ 2. ทรงปฏิบัติพระธรรมอย่างเคร่งครัด 3. ทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนา 4. ทรงปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ซึ่ง พระสังฆราชท่านเนี่ย ทรงเป็นแบบอย่างในหลายๆด้านเลยเนาะ เพราะฉะนั้น มาดูต่อเลยนะคะ เรื่องต่อไปก็คือการทำความดีของตนเองนะคะ ของบุคคลในครอบครัว และก็ของบุคคลในโรงเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งไปดูกันเลยว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ การทำความดีของตนเองนะคะ ซึ่งก็จะปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท3นั่นเองนะคะ หลักธรรมโอวาท3มีอะไรบ้าง คือ1นะคะ การไม่ทำความชั่ว เช่นอะไรบ้างล่ะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมยนะคะ ไม่พูดจา โกหกนะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ การทำความดีนะคะ เช่นอะไรบ้าง กตัญญูรู้คุณ กตัญญูรู้คุณได้หลายอย่างเลย ต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อครูอาจารย์ หรือ ต่อคนที่เลี้ยงดูเรามานั่นเองเนาะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อใครก็ได้นะคะ ที่เขามีน้อย อาจจะเป็นคุณ เพื่อน หรือคน ที่เขามีน้อยกว่าเราได้หมดเลยนะคะ ต่อไปพูดจาไพเราะนะคะ ได้นะคะ ต่อไปข้อ3 ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เช่นอะไรบ้าง นั่งสมาธินะคะ สวดมนต์ไหว้พระเนี่ย ทำปฏิบัติได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ซึ่งการทำความดีของเราเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น2ข้อใหญ่ๆเลยก็คือ มีศรัทธาและเคารพพระรัตนตรัย เราควรศรัทธาและเคารพพระรัตนตรัยอย่างไรบ้าง ก็คือเช่น กราบไหว้นะคะ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ก็คือ เจอปุ๊บหรือก่อนนอน หรือตื่นเช้ามาวันพระในกราบไหว้แล้วก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้หมดเลยนะคะ หรือเรานำหลักธรรมคำสอนเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งหมดเลย มันทำบุญตักบาตรก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อ2 ปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธ ว้าว มารยาทนะคะ เช่นอะไรบ้าง มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ สัมมาคารวะอย่างเช่น เจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็เคารพสวัสดีนะคะ นี่เรียกว่าสัมมาคารวะเนาะ ต่อไปกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย ก็คือไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจอพระเจอครูเจอคุณพ่อคุณแม่ก็มีมารยาทที่ดีเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเลยการทำความดีของบุคคลในครอบครัว บุคคลครอบครัวมีใครบ้าง พ่อแม่ลูกใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูลูกก่อนนะคะ ว่าเราจะทำความดีได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็คือกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเหลือพ่อแม่นะคะ ทำงานบ้านนะคะ เชื่อฟังคำสอน สั่งสอน สามัคคีกันระหว่างพี่น้องไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ช่วยเหลือกันใช้จ่ายอย่างประหยัดด้วยนั่นเองนะคะ นี่เรียกว่าการทำความดี การเป็นเด็กดี หรือ การทำความดีที่เราเรียกว่าเราเป็นลูกนะคะต่อไปคุณพ่อคุณแม่ทำความดีอะไรได้บ้างนะคะ มีเมตตาต่อลูกนะคะ อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะคะ ขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพที่สุจริต แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวเสียสละ แล้วก็หมั่นบริจาคทานนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ การทำความดีของบุคคลในโรงเรียน ว้าว บุคคลในโรงเรียนมีใครบ้าง ครู อาจารย์ นักเรียน นี่คือคนที่อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะไปดูกันว่าครูอาจารย์เนี่ยจะทำความดีอย่างไรได้บ้าง ก็คือเสียสละนะคะ ซื่อสัตย์วางตัวเหมาะสม มีเมตตากรุณา มีความยุติธรรมต่อลูกศิษย์นะคะ มีใจเป็นกลางนะคะ ปกครองนักเรียนอย่างยุติธรรมนะคะ แล้วก็อบรมสั่งสอนนะคะ ให้นักเรียนเป็นคนดี แล้วก็มีความรู้นั่นเองนะคะ ส่วนนักเรียนเนี่ยมีหน้าที่ก็คือ มีความกตัญญูนะคะ เชื่อฟังคำสอนของครูอาจารย์นะคะ มีความสามัคคีกับเพื่อนนะคะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ แล้วก็ขยันหมั่นเพียรนะคะ ในการศึกษาเล่าเรียนก็คือตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ โอเค ซึ่ง สรุปง่ายๆเลยนะคะ การทำความดีเนี่ยสามารถทำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาไหน ไปไหน เราสามารถทำความดีได้นะคะ แล้วเราก็ควรที่จะฝึกนะคะ ทำความดีให้เป็นนิสัยนะคะ ถ้าเรายังเกเรบ้าง ดื้อบ้าง หรือทำไม่ดีบ้าง เราก็ควรที่จะปรับตัวฝึกนะคะ อาจจะฝึกด้วยการคิดดีก่อน ถ้าเราคิดดี คิดอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เราก็จะพูดดีทำดีตามมาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ทำความดีให้เป็นนิสัยนะคะ ไปไหนพบปะใครก็จะเป็นที่รักนะคะ จะเป็นที่รักของบุคคลรอบข้างนะคะ ก็อาจจะเป็นที่รักของทั้งผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราเป็นคนดีน่ารักนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าทำดีได้ดีใช่ไหมคะ ถ้าเราแต่ทำแต่ความดีปฏิบัติตนเป็นคนดี เราก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทน แต่ถ้าเราทำชั่วได้ชั่วก็คือเราทำแต่ความไม่ดีทำแต่ความชั่วนะคะ เราก็จะได้สิ่งไม่ดีตอบแทนนั่นเองนะคะ โอเค ไปดูการบ้านกันนะคะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงไปนะคะ นักเรียนนะคะ อยากให้นักเรียนทำงานส่งคุณครูกันนะ เพราะงานพวกนี้เป็นคะแนนเก็บทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าอย่างไรนะคะ ใครยังไม่ได้ทำก็สามารถทำแล้วก็ติดตามคลิปย้อนหลังได้นะคะ งานทุกชิ้นมีคะแนนเนาะ เพราะฉะนั้นทำกันด้วยนะ อย่าลืมส่งครูด้วยนะคะ ถ่ายรูปส่งครูด้วย สำหรับวันนี้คุณครูก็จบแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ